ไปไหนวะมันอยู่ในวัด
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
จัดมันเลย
ให้มันเลย
โยกไหนโยกไหนโยกไหนวะไปจัดการ
เรือเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
จัดเลยวะนี่
เอาจัดเลยเอา
เฮ้ยเฮ้ยไปไป
หลบหลบหลบ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
เร็ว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 ได้เลยเชียร์เอามาเอามาช่วยที่ลูกก็แทงกัน
เรือต้องเต้งช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
นอนต้อยไหม
รถพยาบาลมาที่มันไม่รู้สึกตัวแล้ว
และได้หลบหนีไปมาหลบหนีไปทางถนนสายแหลมกรวดเหนือคลอง เป็นชายสามคนนุ่งกางเกงยีนขานุ่งนุ่งกางเกงขากางเกงขาสั้นเสื้อยืดสีดำอ่าไว้ผมยาวหนึ่งคน
เพื่อนคนไข้เข้าไปเลยเลยหนุ่ยเอาไป
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอย่าเข้าไปนะคะ นี่
ออกมาเปิดเปิดเปิดตายแล้วไหมตายแล้วไหมได้ไหมได้ไหม
ไอ้มาอ่ะ
ออกมาออกมา
นี่มันแข็งเลยดิ
ประตู
เรียนมาตรงนี้
เปิดเปิดเปิด
ไม่ได้มาแล้ว
เปิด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 
มาเร็วมานี่มานี่มานี่ออกมานี่ออกออกมานี่ก่อน มานี่ก่อนทำอะไรมานี่ก่อน หยุดอ่ะออกมานี่ออกมานี่ เอาเดี๋ยวนะ เดี๋ยว คุยกันให้ก่อนเดี๋ยวใช้กำลังขั้นต่อไปนะ มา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 หันมาคุยกันก่อนมาไหนไหนหันมาก่อนหันมาก่อนมาคุยกันก่อนคุยกันก่อนมา
น้องน้องบาดเจ็บ
เปิดเปิดเปิด
อ่ะเดี๋ยวไอ้ไอ้อ้วนไอ้อ้วนทำมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาหมุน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 
ตัวดิ ไอ้วันดึงเชือกขึ้น ดึงเชือกขึ้น
ไม่ได้
ทำไม
ดึงเชือกขึ้นเลย
ไม่ได้
เสื้อดำเดินเข้ามา นั่งลง นั่งคุกเข่าลง คุกเข่าลง คุกเข่า
ไอ้อ้วนยกมือยกมือ
คุกเข่าลง มือประสานท้ายทอยไว้ท้ายทอยประสานท้ายทอยไว้ เอาก้าวไปก่อน
ก็เบอร์สองคนดูกัน
นั่งนั่งเลยนะวัน
นั่งลงนั่งลง
นั่งนั่งลงนั่งลง
นั่ง
นั่งลงนี่นี่
นั่ง
นี่
วันนี้ไม่ต้องโยกวันนี้ไม่ต้องเนาะเดินมาด้านหน้าเลย นั่งคุกเข่าลง ไอ้อ้วน
นั่งลงนี่นี่เป็นกู
ชูมือขึ้นไอ้อ้วน
จบจบ
ไอ้อ้วนอยู่นิ่งๆหยุดหยุดหยุดเอาเชือกเลยเชือกเลย
ความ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 
หน้าลง
หลอกความหลอกความหลอกความ
เข้า
มือ มือ มือมา มือมา
มือออกมือออก
มือไปนะอย่าอย่าอย่าเอาลูกออกกันจ้าตามไป
เอาข้อมูลจากเตือนพัฒนาการ
บอกว่าอ้ำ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 ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้มันคอมันแข็งคอมันแข็งคอมือ
ไม่เธอจากคางเหรียญนี่เธอจากเหรียญอ่ะถือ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 
กำกำ
อ่ะลุก
นั่ง
นั่ง
ร้อยที่เบอร์ร้อยไปเลี้ยงไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมือเดียว
เดี๋ยวก่อนก่อนก่อนเฮ้ย
มามาขึ้นมาก่อน
นั่งลงหัวนั่งลง
ฝากฝากช่วงลงฝากก่อน
ดีครับ อยู่ข้างในแล้ว
มีของมีคมนะคะปักอยู่บริเวณหน้าอกนะคะได้รับคนไข้ vital sign ดีนะคะ good conscious ดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ on IV แล้วก็ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ประสานรถ refer แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีรถ refer มารับคนไข้ต่อค่ะ BP อะไรอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ